สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนุชนะคะทาโร่กับนุชสี่ค่ะวันนี้นะคะนุชจะมาสอนความหมายเรื่องไพ่ความรักค่ะก็ไพ่ความรักนะคะจะเป็นการยกตัวอย่างไพ่ที่ให้ความหมายเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยเด่นชัดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไพ่78ใบทุกใบสามารถอ่านในเรื่องความรักได้นะคะไม่ได้มีข้อจำกัดแต่ว่าไพ่ที่นุชยกมาเนี่ยเป็นไพ่ที่ให้ความหมายเรื่องความรักแบบชัดเจนเนาะ twin flame เนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนแบบต้องการที่จะรู้คำตอบก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าที่นุชยกมาเนี่ยจะมีแบบไหนบ้างแล้วก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ค่ะมาที่เริ่มต้นเลยนะคะถ้าเราจะดูเรื่องความรักเนี่ยอย่างแรกเลยเราก็ต้องเช็คก่อนใช่ไหมคะว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยหรือว่าสถานะเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็มาเริ่มต้นเลยไพ่นี้นะคะ4ใบเนี้ยเป็นไพ่ที่ชัดเจนที่สุดนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ยกำลังโสดอยู่ค่ะหรือว่าไม่มีเจ้าของนั่นเองไพ่ The Fool นะคะก็จะแปลในลักษณะที่ว่าเขาเนี่ยอาจจะเพิ่งเลิกกับใครมาเพิ่งจะเป็นคนโสดหรือว่าเป็นคนที่โสดแบบลันลาก็ได้นะยังโสดแบบไม่มีข้อผูกมัดไม่ได้จริงจังกับใครค่ะมาที่ไพ่พระนะคะไพ่พระและไพ่ฤาษีเนี่ย The Hierophant กับ The Hermit นะคะเป็นไพ่ลักษณะของคนที่ค่อนข้างจะมีคู่ช้าค่ะเป็นคนที่อาจจะเลือกเยอะหรือว่าอยู่ในศีลธรรมอันดีเนาะเพราะว่าทั้งสองอันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับศาสนาไพ่พระเป็นคนที่เอาง่ายๆค่ะเป็นคนดีนั่นเองเนาะไม่ได้มีคารมคมคายเท่าไหร่รักใครก็รักจริงเนาะอาจจะไม่ได้มีคู่มากมีทีก็อาจจะแต่งงานเลยเพราะฉะนั้นนะคะส่วนมากเนี่ยถ้าเปิดได้ไพ่ใบเนี้ยเป็นคนดีค่ะแต่อาจจะขาดสีสันไปนิดนึงเป็นคนโสดที่ค่อนข้างจะเฉยชานั่นเองส่วนใบสุดท้ายนะคะใบนี้เนี่ยก็ confirm ว่าโสดจริงๆนะคะเป็นไพ่ของแม่ม่ายสาวค่ะน่าสงสารเนาะทำไมต้องตั้งชื่อให้เขาว่าแม่ม่ายสาวด้วย เขาเป็นไพ่9เหรียญนะคะเป็นลักษณะของผู้หญิงที่โสดนั่นเองแต่ว่าโสดเนี่ยดูสิคะเขาเนี่ยมีทั้งทรัพย์สมบัติหรือจะแปลว่าอาจจะมีทั้งผู้ชายหรือว่าคนที่สนใจเขาอยู่นะคะไพ่เนี้ยเป็นคนที่โสดแต่ว่าเนื้อหอมนั่นเองค่ะก็อาจจะมีตัวเลือกอื่นมีคนมารุมจีบเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะมาที่เมื่อโสดแล้วนะคะถามว่าเมื่อไหร่จะมีคนเข้ามาคุยล่ะดูยังไงไพ่ใบไหนที่บอกว่าคนเข้ามาคุยหรือมีใครเข้ามาในชีวิตนะคะก็4ใบนี้เลยค่ะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะไม่ต้องแปลบวกลบคูณหารอะไรกับน้องไพ่เลยนะคะก็คือชัดมากๆเลย Ace of Cups 1ถ้วย1เหรียญ1ไม้แล้วก็1ดาบไพ่4ใบนี้นะคะแปลตามตัวได้เลยว่ามีใครสักคนเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์เราแน่นอนซึ่งนุชก็เรียงลำดับไว้ให้แล้วนะคะ1ถ้วยเนี่ยเข้ามาในลักษณะที่ สร้างความพอใจเข้ามาคุยเข้ามาจีบแน่นอนนะคะไล่มาจนถึงไพ่ดาบถ้าไพ่ดาบเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาในแนวหวานหรือเข้ามา แสดงตัวชัดเจนเนาะว่าจีบว่าคุยแต่ก็คือมีการเข้ามามีการทำความรู้จัก ซึ่งไพ่หนึ่งดาบเนี่ยอาจจะต้องเปิดคู่กับใบอื่นประกอบด้วยนะคะ แต่คือความหมายของเขาก็ตรงตัวแหละว่ามีเข้ามาจริงๆ มาที่1เหรียญนะคะ1เหรียญเนี่ยก็ความหมายดีพอๆกับ1ถ้วยเลย2ใบนี้เนี่ยเป็นความหมายที่ว่าคนเข้ามามอบสิ่งดีๆมอบความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะ ส่วน2ใบเนี้ยก็อาจจะยังครึ่งๆกลางๆเนาะ1ไม้เนี่ยก็เป็นลักษณะเข้ามาในเชิงมีเรื่องที่ทำให้ต้องพูดคุยการรู้จักกันในระดับแรกเนาะ ถามว่ามันจะพัฒนาได้ไหมมันก็ต้องดูไพ่ใบอื่นประกอบด้วยแต่ถามว่าที่เข้ามาได้เริ่มคุยได้เริ่มรู้จักเนี่ยก็คือ4ใบนี้นั่นเองจ้าโอเคค่ะมาถึงใจความหลักของไพ่นะคะไพ่ความรักความสัมพันธ์เนื้อคู่ twin flame เนี่ยดูได้จากทั้งหมด8ใบนี้เลยค่ะถ้ามีขึ้นในตำแหน่งไพ่นะคะสักประมาณ 2-3 ใบเนี่ยก็ถือว่าโอเคผ่านแล้วแหละที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องไปจับตาดูเนาะว่ามีไพ่เสียประกอบหรือเปล่า โอเคเรามาเริ่มดูกันที่ใบแรกนะคะ The Lover The Lover เนี่ยตามตัวเลยเนาะเป็นไพ่แห่งความรักกามารมณ์เนาะเป็นไพ่ที่ตอบสนองอารมณ์ความต้องการได้ดีมากเลยนะคะไพ่เนี่ยก็เลยเป็น feel ของ Puppy Love เป็นความถูกใจกันในตอนแรกถ้าขึ้นมานะคะก็อาจจะหมายถึงว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะ fall in love นะคะมีการตกหลุมรักซึ่งกันและกันมีความเพ้อฝันเป็นความแบบอยากได้อยากมีอยากรู้จักอยากเจอจังเลยอ่ะไพ่นี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้านอารมณ์นั่นเอง ส่วน The Sun The Sun เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะคะสำหรับนุชเนี่ยก็เมื่อขึ้นในเรื่องของความรักแล้วนะคะก็จะแปลว่าเป็นอะไรที่ง่ายได้เป็นการเข้ากันได้อย่างฉลุยนะคะทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วเนาะ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันตรงใจทั้งจังหวะโอกาสและเวลาอาจจะหมายถึงว่าได้เจอกันได้พัฒนามีจังหวะที่ทำให้แบบความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปได้ไกลนะคะอย่างบางคนเนี่ยเจอกันแล้วคุยกันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีจังหวะที่จะได้เจอกันหรือว่าได้สานต่อความสัมพันธ์เนาะแต่ถ้า The Sun ขึ้นเนี่ยโหยทุกอย่างเนี่ยราบรื่นฉลุยเลยค่ะไพ่2ถ้วยนี้นะคะแสดงถึงการเป็นเนื้อคู่ไพ่ twin flame เนาะความรักความต้องการการตอบโจทย์การเติมเต็มซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นนะคะไพ่ใบนี้ก็ไม่อยากจะพูดเยอะเพราะมันดีทุกอย่างเลยค่ะถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะก็ 99.99% ก็คือเนื้อคู่นั่นเองค่ะมาที่ไพ่3ถ้วยนะคะไพ่3ถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองเป็นการยินดีเนาะอาจจะหมายถึงการมั่นหมายการแต่งงานอะไรอย่างนี้ก็ได้จะแปลความหมายในเรื่องของความรักในการเริ่มต้นเนาะเพราะฉะนั้นใบนี้อาจจะหมายถึงว่าการเข้ากันได้ดีกับคนรักนะคะอาจจะหมายถึงว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสนิทกับเพื่อนของเราหรือว่าอาจจะมาจากช่องทางของเพื่อนแนะนำหรือว่าเข้ากันได้ดีมีลักษณะของไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ก็จะแปลว่าเข้ากันได้ดีตอบโจทย์ในชีวิตนั่นเองค่ะ มาที่ไพ่6ถ้วยนะคะ ไพ่6ถ้วยเนี่ยก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ แปลความหมายว่าเป็นการมอบสิ่งดีๆให้แก่กันเนาะ เพราะผู้ชายคนนี้มอบสิ่งดีๆให้ผู้หญิง อาจจะหมายถึงรักต่างวัย คนที่อายุมากกว่าคนเก่า หรือว่าความสัมพันธ์เพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ย กลับเข้ามาในชีวิตเรา มาถึง10ถ้วยนะคะ 10ถ้วยเนี่ย happy ending มากๆเลยเนาะ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะคะ ไพ่ใบเนี้ยก็แปลว่าค่อนข้างที่จะ happy นะคะ สุขสันต์ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เข้ากับครอบครัวเราได้ เป็นคนที่ตอบโจทย์ชีวิตเนาะ อาจจะหมายถึงว่าเป็นเนื้อคู่ เป็น twin flame เป็นคนที่เนี่ยอยู่แล้ว happy มีความสุขนะคะ อาจจะหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะได้แต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างจริงจัง อยู่กันแบบฉันสามีภรรยาอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะไพ่อัศวินถือถ้วยแล้วจริงๆเนี่ยเป็นหนึ่งใน court card นะคะ ซึ่งนุชน่ะยกมาแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยจริงๆแล้ว court card ทุกใบเนี่ยก็สามารถแปลในเรื่องของความรักได้หมดนะคะ แต่ที่นุชยกมาเป็นอัศวินถ้วยคนเดียวเนี่ย เพราะว่าจากประสบการณ์ที่นุชได้ดูดวงมาแล้วนะคะ อัศวินถ้วยเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่เข้ามาในลักษณะของ คนที่ตอบโจทย์ คนที่ใช่ คนที่เจ้าชะตาเข้ามาแล้วรู้สึกคลิก รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ตอบโจทย์ตรงสเปคที่สุดนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นถ้วยและธาตุน้ำนะคะ ก็ตรงเลยในเรื่องของความรักอารมณ์ความรู้สึกเนาะ เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ถ้าขึ้นมาในสเปซเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่คนที่เจ้าชะตาตามหานั่นเองค่ะ มาที่ไพ่ไม้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่ไม้เนี่ยทุกใบก็สามารถแปลในเรื่องความรักได้เหมือนกัน แต่ที่นุชยก8ไม้มาเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับไพ่ ถ้วยนะคะ แต่8ไม้เนี่ยจะมาเป็นไพ่ขยายพิเศษในลักษณะที่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะไม้เนี่ยเป็นลักษณะของธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเนี่ยก็จะมีความรวดเร็วว่องไวเนาะตามที่เรารู้สึกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย8ไม้ที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะหมายถึงข่าวสาร ความสัมพันธ์เรียนรู้กันได้อย่างรวดเร็ว สามารถแบบคลิกกันได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ นุชจึงนำไพ่8ไม้นะคะ เข้ามารวมอยู่ในตัวอย่างของไพ่ความรักนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เรามาลองอ่านสเปซไพ่ดูนะคะนุชจะยกตัวอย่างนะคะ รูปแบบการวางไพ่แบบ3ใบค่ะ ก็ตามที่เคยสอนไปในคลิปก่อนเลยนะคะ รูปแบบการวางไพ่3ใบเนี่ยเรากำหนดสเปซได้เองนะคะ นุชกำหนดนะคะว่าตำแหน่งที่1เนี่ยคือตัวตนของเรา ตำแหน่งที่2สิ่งที่เข้ามาสนับสนุน และตำแหน่งที่3เนี่ยคำตอบค่ะ ถ้าสมมตินะคะ เปิดถามไพ่ว่า คนที่เข้ามาเนี่ยคือคนที่ใช่แล้วหรือยังนะคะ แล้วได้3ใบเนี้ย เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะถ้าดูตามนี้แล้วนะคะ คำตอบก็คือตัวเราเนี่ยก็รู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เนาะ เข้ามามอบสิ่งดีๆ เข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับเราคุยกับคนนี้แล้วเรารู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุขมากเลย สิ่งที่สนับสนุนนะคะ ก็เป็น8ไม้แสดงว่า ความรู้สึกเนี้ยคุยกับคนเนี้ยมันสามารถต่อยอดพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วมากเลยรู้สึกว่าคลิกกันได้ไวมากๆเลยนะคะ ส่วนคำตอบสุดท้ายเนี่ยถามว่าเขาคือคนที่ใช่แล้วหรือยัง สองถ้วยเนี่ยก็แปลว่าเขาคือคนที่ใช่แล้วเป็นคนที่ตอบโจทย์ สามารถที่จะพัฒนาเข้ามาเป็นเนื้อคู่เป็น twin flame ของเราได้ในอนาคตนั่นเองค่ะวันนี้นะคะจบไปแล้วสำหรับการให้ความหมายไพ่เรื่อง
ก็
First Love ความรัก คู่รัก twin flame และการสอนอ่านไพ่คร่าวๆนั่นเองค่ะ ที่นุชวางไว้ตรงนี้นะคะ ก็เป็น part ต่อไปของเรื่องความรักนั่นเองอะลองดูนะคะ มีแต่ไพ่ที่ค่อนข้างที่จะหน้าตาน่ากลัวเนาะ ความหมายต่อไปคลิปต่อไปก็คือไพ่ที่เป็นลักษณะของความอกหักความผิดหวังในเรื่องความรักนั่นเองค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel นุชด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย